สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโลวันนี้คุณยาย จัดโปรแม่พันธุ์มาแบ่งปันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ อยากได้น้องไปเลี้ยงโทรหรือแอดไลน์มาหาคุณยายนะคะ คุณยายมีแต่แบบโอนนะคะ ราคารวมส่งนะคะ ต้นแรกนะคะ หลวงตาเมืองนะคะนี่ น้องต้นโตๆเลยป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณยายเลี้ยงน้องมาหลายเดือนแล้วนะคะไซส์แม่พันธุ์ ต้นนี้คุณยายแบ่ง เก้าร้อยรวมส่งนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางหกไซส์โตๆเลย เก้าร้อยรวมส่ง หลวงตาเมือง ด่างสวยๆเลยนะคะ ต้นที่สองอยู่ในกระถางหก ต้นใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์หน้าสวยๆเลยนะคะ แถมลูกไป แถมไปอีกหนึ่งต้น ต้นนี้คุณยายไม่รู้ชื่ออะไร หลอดใหม่น้องกระด่างมาแล้วนะเนี่ย นี่สาวนครชัยศรีหน้าสวยๆเลย ต้นนี้รวมส่งห้าร้อยนะคะ ต้นโตๆเลยนะคะเนี่ย ต้นที่สามฉัตรทินกร ฉัตรทินกร ต้นใหญ่ๆฟอร์มสวยๆเลย อยู่ในกระถางแปด ต้นนี้สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ฉัตรทินกร แล้วก็ต้นที่สี่ณเมืองนนท์ของคุณยาย ป้ายสวยๆฮับๆอย่างนี้เลยนะ มีใบนี้น้องเสียไปแต่ใบนี้เป็นใบล่างเดี๋ยวน้องก็ทิ้งใบ หลอดใหม่น้องมาน้องก็ป้ายแล้วเนี่ย หลอดใหม่น้องมาก็ป้าย ต้นนี้สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ณเมืองนนท์นะคะ ต้นใหญ่ๆเลย อยู่ในกระถางหก แล้วต้นนี้ สวยมาก บอนโบราณ นางวิชุดา ต้นใหญ่ๆเลยนี่ ต้นใหญ่ๆฟอร์มสวยๆเลย ต้นนี้ สองร้อยรวมส่งนะคะ สวยๆต้นใหญ่ๆเลย นางวิชุดากับสีสวยๆแล้วก็สาวนครชัยศรีต้นนี้ สี่ร้อยรวมส่งนะคะ ต้นนี้สี่ร้อยรวมส่ง อยู่ในกระถาง น่าจะกระถางแปด นี่นะคะ หน้าไม้น้อง สาวนครชัยศรี ต้นนี้สี่ร้อยรวมส่ง น้องป้ายเหลืองป้ายขาวมาแล้ว แล้วก็มีลูกไม้ต้นนี้ ลูกไม้ด่างขาว มีสองต้น สามต้น แล้วก็นี่ด่างเหลือง ลูกไม้ต้นนี้ร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ลูกไม้ด่าง มีด่างขาวด่างเหลืองนะคะ อยู่ในกระถางโตมาก น่าจะกระถางสิบแน่เลย คุณยายอัพไซส์น้อง น้องจะได้โตเพราะน้องมีหลายต้นนี่นะคะ ท่านไหนสนใจโทร add ไลน์มาหาคุณยายนะคะ มีแต่แบบโอนนะคะ ราคารวมส่งนะคะ นี่ สวยๆเลยไซส์แม่พันธุ์ของคุณยาย คุณยายเอาน้องมาโปรแบ่งปันนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ คุณยายขอจบไปกับสาวนครชัยศรี แล้วก็หลวงตาเมืองของคุณยาย ท่านไหนสนใจโทร add ไลน์มาหาคุณยายนะคะ ราคารวมส่งนะคะ สวัสดีค่ะ